มีหลาย ๆ เพจเลยนะคะที่พบปัญหาว่าเมื่อมีการอัปเดตของเพจ มีข้อความหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆในเพจนะคะ จะไม่มีการแจ้งเตือนนะคะ รูปกระดิ่งตรงนี้ไม่ขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเม้นการไลค์การแชร์ หรือแม้กระทั่งมีคนทักข้อความมานะคะ ก็จะไม่แจ้งเตือนวันนี้นะคะโค้ชดาจะสอนให้ทุกคนนะเข้าไปตั้งค่าการแจ้งเตือนนะคะ ลองเข้าไปดูที่เพจตัวเองดูซิว่าตอนนี้เราตั้งค่าถูกต้องไหมนะคะ ตั้งค่าการแจ้งเตือนไหมอ่ะให้ทุกคนเข้ามาที่หน้าเพจของตัวเองนะคะ อันนี้นะคะโค้ชดาเข้ามาในมุมมองของ เวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ กรณีถ้าทุกคนไม่ได้เปิดจากคอมพิวเตอร์นะคะ ให้ทุกคนนะคะ เข้ามาที่ Google Chrome เสร็จแล้วเข้ามาที่หน้าเพจ สังเกตจุด 3 จุดตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะโค้ชดาขอในเวอร์ชันเดสก์ท็อปไว้นะคะ ถ้าของใครยังเป็นอุปกรณ์เคลื่อนที่ก็ให้กด 1 ครั้ง ให้เป็นเวอร์ชันเดสก์ท็อปนะคะ เสร็จแล้วหน้าตาทุกคนจะได้มาเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราไปเช็คดูการตั้งค่านะคะ ขยายให้ดูนะคะ เมนูฝั่งซ้ายมือนะคะ ทุกคนจะเห็นแบบ การตั้งค่าของเพจเยอะแยะเลยนะคะ ให้ทุกคนเข้ามาตรงเมนูตั้งค่านะคะ ล่างสุดนะคะเมนูนี้นะคะ ตั้งค่ากดเข้าไป 1 ครั้งนะคะ พอกดเข้าไปทุกคนจะเห็นการตั้งค่าของเพจหลาย ๆ อย่างนะคะ ให้ทุกคนนะคะมาที่เมนูการแจ้งเตือนค่ะ ที่เป็นรูปโลกนะคะ ที่เป็นรูปโลกนะคะ อันนี้นะคะ กดเข้าไป 1 ครั้ง พอกดเข้ามาแล้วนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะโชว์ว่าเราตั้งค่าอะไรไว้บ้างนะคะ เริ่มจากการแจ้งเตือนทั้งระบบเลยนะคะ ถ้าเรากดปิดนะคะ ถ้าเรากดปิดเท่ากับว่าทุกๆอย่างนะคะ ที่เกิดขึ้นในเพจจะไม่ได้มีการแจ้งเตือนอะไรทั้งสิ้น ถ้าเปิดไว้อย่างนี้แสดงว่าถูกต้องแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาดูการตอบโต้ของเพจ ไม่ว่าการแจ้งเตือน การแจ้งเตือนอันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนไปผูกกับอีเมลไว้ กรณีถ้าเรามีการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆ เราจะสามารถให้มันส่งไปที่อีเมลของเราได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการชำระเงิน การจ่ายเงิน ของการยิงแอดโฆษณาอะไรต่างๆ มาตั้งค่าตรงนี้นะคะ ให้มันเด้งไปที่อีเมลเนาะ คราวนี้นะคะมาดูข้อมูลอีกสำคัญเห็นไหมคะว่า มันจะมีการแจ้งเตือนเกี่ยวกับ มีเรื่องอะไรบ้างอะข้อความ บางคนนะคะ ไปปิดตรงข้อความไว้ มีข้อความปุ๊บไม่เด้งเข้ามาในข้อความของเพจแน่นอนค่ะ เช็คอิน บางคนปิดไว้นะคะ กล่าวถึงเพจครั้งใหม่เช่นมีการแท็กหรืออะไรต่างๆนะคะ รีวิวเพจก็ปิดนะคะแสดงเพิ่ม เนี่ยค่ะ ทุกคนลงไปดูว่า ถ้าเพจของเราติดปัญหาอะไร ให้ลองมาดูเมนูการแจ้งเตือนนี้นะคะ เอ๊ะทำไมมันไม่แจ้งเตือนทำไมไม่บอกนะคะ หรือไม่ก็ถ้ามันรู้สึกว่ามันแจ้งเตือนบางอย่างมากเกินไป ก็ให้มาปิดตรงนี้ โอเคไหม วันนี้สั้นๆนะคะ แต่ว่าคิดว่าทุกคนจะได้ประโยชน์นะคะ อย่าลืมเข้ามาดูเมนูการแจ้งเตือนนะว่าเปิดไว้ทุกอันหรือยังนะคะ คลิปนี้มีประโยชน์ขอให้ทุกคน แชร์ให้โค้ชดาด้วย โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ